ครับ สวัสดีครับ ผมนายธิติวุฒิ นามสกุลขาวสุด รหัสนักศึกษา หก เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ภาคเรียนที่หนึ่งทับสองห้าหกแปด รหัสวิชาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสาม สายวิชา Computer Aided Design นะครับ วันนี้จะมานำเสนอในส่วนของ อ่า ทรีดี Feature ในส่วนของตัวอย่างที่ หก นะครับ ครับ อย่างแรกเราก็มาเข้าโปรแกรม SolidWorks กันเลย ครับมาที่ Part นะครับ ครับ แล้วก็มาที่สเก็ตนะ เลือกลายครับ ครับ เลือกเป็น front plane ครับ คลิกลากเส้นหนึ่งนอนประมาณนี้ แล้วขึ้นไปนะ ลากออกมา ลากแล้วก็ลากให้ขึ้นเส้นประสีฟ้า อ่าเดี๋ยวขอ ขอตรงนี้นิดตรงนี้ก่อน เอ้ยตรงนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว มาใหม่ อ่านี่เส้นปรับ โอเคนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ลากมาต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ขึ้นบนนี้ขึ้นเส้นประ แล้วก็ลากมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลากมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลากลงมา ขึ้นเส้นประสีฟ้าแบบนี้ครับ แล้วก็ขึ้นเส้นประสีฟ้า origin แล้วก็ปิดนะครับ ในส่วนนี้ ต้องการบอกขนาดสามารถ dimension นะ เส้นนี้กับเส้นนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ก็ช่วงนี้ถึง ขอบนี้หกสิบ ครับเส้นนี้กับเส้นนี้เลือก equal เส้นนี้กับเส้นนี้ เลือก equal แล้วก็เส้นนี้กับเส้นนี้นะเลือก equal นะ แล้วก็เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้กับ เส้นนี้ แล้วก็ Smart Dimension บอกกันนะ ปิด ส่วนนี้ ตรงนี้เท่ากับแปดสิบ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มาที่ฟีเจอร์นะครับเลือกให้ชุดหน่อย extrude ออกมาด้านหน้านะครับ ไปด้านหลังแทนนะ ความยาวหนึ่งร้อย ครับ เลือกเป็น right plane นะ กด control ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากไป ครับ อันนี้เจ็ดสิบนะครับพอครึ่งหนึ่งอ่า นะครับ คลิก L คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกสเก็ต คลิกที่เพจนี้แล้วก็หายไป ใช้คำสั่งลายนะครับ ที่จุดนี้นะครับ ลากขึ้นมา มาตั้ง ลากขึ้นไปข้างบนเนี่ยนี่เติมอีก คลิกวาง จุด อี ซี ออก จะได้แบบนี้มานะครับ ลายนะ แต่ตรงนี้ นี่นะ เลือกอ่าให้ขึ้นคอร์ดกับเจนจินนะครับ คลิกวางนะ อีกที ใช้คำสั่งลาย คลิกที่ตรงเส้นนี้ อ่าแล้วก็คลิก control ค้างไว้ นี้กับตรงนี้นะครับเลือกเป็นคอร์ด คลิกมา dimension บอกขนาด R เท่ากับยี่สิบ อ่าไม่ใช่ ยี่สิบ นี่ถึงจุด นี่นะครับ หกสิบนะครับ สร้างสล็อตใช้ เพลงสล็อต ลากลงมาวางมันนี่ครับ Smart Dimension บวกกันนะ นี่ครับยี่สิบ นี้เท่ากับเจ็ดจุดห้า ปรับ เอาเจอเรล เอาฟีเจอร์เอ็กซ์สูตรแล้ว ฟีคอนทัวร์นะ ตรงนี้เป็นบาร์เป็นมิดเพนครับ แปดสิบนะครับ อ่าแนวนี้ มาเอ็กซ์สูตรครับขึ้นฝั่งนู้น จะเก็ตสอง เราจะเลือกตรงอย่างนี้เนาะ เป็นสบายไปเป็นเพนโอเคเนาะ นี่จะกับสิบ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ โอเคครับ กดคำสั่งค้างไว้นะ นี่ครับลากอ่ะ หนึ่งร้อยลบสิบ ลบสามสิบ ลบสิบห้าลบเก้า อ่า ที่ขึ้นมาถูกไหมอ่า เราสเก็ตมา ไปนะ เชื่อมสองลายนะ ตรงนี้กับเส้นนี้ กด control ค้างไว้นะครับ ได้ไหมเอ่ย เส้นนี้เส้นนี้ แล้วก็ คลิกเส้นนี้เส้นนี้นะครับ แล้วกำหนด entity นะดึงขอบนะ ไปล่างตรงนี้นะ เปิดเครื่องหมายถูกนะ ต่อไปก็ได้แบบนี้ขอบ มาฟีเจอร์แล้วก็ export บาร์แล้วเก้านะครับ คลิกเข้ามาถูกนะ มันก็จะได้แบบนี้เนาะ โอ้ยฝาแล้ว ใช้เคาน์เตอร์บอก เลือก ไอ โซ นะครับ ใช้เคาน์เตอร์ ผ่านแปด normal fit ครับ position นะ เป็นตรงนี้นะครับ เอาไปก่อน ใช้คำว่า dimension นะ นี่ถึงนี่สิบห้า enter สิบห้า ห้า เราใช้ห้อง ขึ้นมาถูกอ้าวก็จะได้เป็น บริษัทนะ เป็น เอ็ม แปดเหมือนกันโอเค อะไร เราเป็น ระยะห่างสี่สิบ จะชั้นโอเค แบบนี้ วางไปก่อนนะครับ กด E C นะครับ เส้นนี้เลือกเป็น vertical เลือกจุด ลากมา มาที่เส้นนะครับ เส้นนี้ถึงเส้นนี้ สิบห้า จากนี้ถึงนี่สี่สิบ สามสิบจุดห้าจุดถึงกลางถึงจุดนี้ สามสิบจุดห้านะครับโอเค แล้วก็จุดถึงกลางถึงจุดนี้ สามสิบจุดห้า โอเคนะครับ มาที่ท้ายโอเคกำหนดเรียบร้อยนะมาที่ท้าย โซวิวอันนี้ก็เป็น เอ็ม แปด ถูกต้อง นี่เป็นสี่สิบ อ่าเราเลือกเป็นอันนี้สิเนาะ โอเค นะครับเลือกเป็นอันนี้นะครับ นี่ มันต่างกันเนาะ อ่า โอเคนะครับ ต่อไปคือ อ่าที่คุณถูกนะ อ่าก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเค ลองเล่นดูนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะ ครับแล้วก็โอเคมาที่โมเดล เซฟ อ่าเป็น เอช ดับเบิลยู ศูนย์หก ก็อ่าแล้วก็มาที่ new เปิดกระดาษมานี้เนาะ โมเดลวิวอ่าออกจากนี่เนาะ เลือกอันนี้ที่เราเปิดไว้นะ เราเลือกฟอนต์นะครับ ลากมา วางนะครับ ลากมาคลิกวาง แล้วทีนี้คลิกวาง ลากแล้วในตัวคลิกวาง อี ซี ออกนะครับ ลากลงมาตรงนี้นะครับ ขนาดหนึ่งต่อสอง อันนี้เปลี่ยนเป็นสองต่อสาม สองต่อสาม เดี๋ยวลองใหม่ อันนี้ได้แล้ว อันนี้เทิร์นชิ้นเลย ขีดมันเป็นชิ้น ทำทุกรูปเลยนะครับ นะทุกรูปแล้ว ให้ขึ้นเส้นปะด้วยครับ มา annotation หรือสิ่งที่บางเช่นเรา ตรงนี้ ตรงนี้ เลือกสลับนะ สลับมา แล้วก็สลับตรงนี้ โอเคครับ มันใช้ ลาก ลากมา ลาก ใส่ค้างลากไปเลย นะครับ ใช้ center line นะครับต่อไป คลิกตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้เป็นกับตรงนี้ครับ มีลากเลย ไม่ที่ Smart Dimension นี่ก็ขึ้นมา ลายกับขอบนี้นะครับ แล้วก็เส้นตัวนี้ก็เป็นขอบนี้ อืม เป็นลายเป็นขอบ ว่า นี่นะ ติดแล้ว เดี๋ยวเราขยับอันนี้เข้ามาก่อน นี่นะครับก็จะได้ โอเคครับ ตรง delete นี่ก็ delete delete นะครับ Center mark อ่า cross mark ออกไป นะครับ นี่ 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 นี่นะครับ โอเค สนามนะครับ ที่ถึงตรงนี้ เดี๋ยวเรามาปรับตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน ตัดสักหน่อยนะครับ โอเค เป็นเรื่องต่อ มาก บอกเป็นข้างใน leader บอกข้างใน นี่ก็บอกข้างใน นี่ก็บอกข้างใน เอ้ยดูอันนี้บอกข้างใน เอาอันนี้บอกข้างใน โอ้โห ตอนนี้ก็บอกข้างในนะครับ อ๋อก็จะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวลองดูนะ น่าจะได้แล้วมั้ง แบบนี้ครับ นี่ก็เป็นตัวนี้ โลคอเฮานะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งต่อสองโอเค บอกขนาดนะครับต่อไป ตรงลูกนี้นะ หนึ่งแบบนี้ หนึ่ง ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ก็ถึงสำหรับนี้โอเค นี่ นะครับ เดี๋ยวเราย้อนมาดูกัน อืม แบบนี้ อืม แป๊บนะครับ เดี๋ยวเราบอกระยะห่างก่อน จุดนี้ถึงจุดนี้ประมาณ เป็นร้อยสิบ ไม่ใช่ร้อยจุด โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ไว้นะครับ ต่อไป สองขึ้นไปตรงนี้ สิบ อืม ครับ เรียบร้อยครับ ก็จะได้แบบนี้ ก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ดีที่ format ครับ นี้แก้เป็น สามดี นะครับ สามดี feature ศูนย์หกครับ ครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ สามดี นะครับ ขีดศูนย์หกเหมือนกันนะอ่าโอเคนะ นี่นะ ที่ออกจากสเก็ตนะครับ ออกจาก edit format อ่ะ save ครับ save ครับ นี่ครับ เป็นชื่อเดียวกับ part นะครับ แล้วก็ save as เป็น พี ดี เอฟ นะครับ บันทึกโอเค เรามาดูไฟล์ พี ดี เอฟ กันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสีนี้นะครับ เราสามารถส่งมาเป็นรูปภาพอะไรได้ด้วยนะครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ครับ ถ้าเราก็อยากจะพิมพ์เราก็สามารถพิมพ์ได้นะ เราก็มาที่ไฟล์นะครับ มาที่พิมพ์นะครับ นี่นะครับเครื่องพิมพ์ที่เราเลือกนะครับ เราเลือกได้นะครับ แล้วก็มา preview นะครับ preview ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ครับโค้ดไปก่อนนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับ